ไทยรัฐมาอยู่ตรงนี้ ดูสิพร้อมคนในวงการ ไมตรีที่แสนโอฬารหวานที่สุดที่มนุษย์เคยมี เรารักกันผูกสัมพันธ์เป็นน้องเป็นพี่ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนที่ดี กี่วันกี่ปีไม่มีเสื่อมคลาย วันนี้เป็นสุขพนิมิต ประดับชีวิตลืมความเดียวดาย เราเอาความรักแจกจ่ายเต็มไปด้วยความหมายในเลไทยรัฐเรา แปดสิบ ปี ไทยรัฐวิทยา แหล่งศึกษาพาสุขทุกสถาน สร้างสรรค์ศิษย์เป็นคนดีมีกิจการ แม้นจากนานคะนึงถึง ตรึงดวงใจ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า สถานศึกษาเลิศวิชาน่าเลื่อมใส จากวันนั้นถึงวันนี้ที่ภูมิใจ ไทยรัฐวิทยายิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ขับร้องและประพันธ์โดย นายกรกฎไชยวงศ์ ศิษย์เก่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบห้า บ้านดอนแท่น